ครับสวัสดีครับผมนายวิทยาบวรลำนะครับ มาทำโคกหนองนาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในพื้นที่สามไร่ ก็ปลูก ของทุกอย่างครับปลูก ประเภทผลไม้ผักสวนครัว ก็มีข้าวด้วยครับผลไม้ก็มีหลายอย่างครับ เอาไว้กินตามฤดูกาลถ้าเหลือก็พอจำหน่ายได้ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวโสพินสุพลค่ะ เป็นเกษตรกร ที่ได้เข้ามาดูงานในโคกหนองนาของนายวิทยาบวรลำค่ะ ซึ่งการมาดูงานในโคกหนองนาของนายวิทยาบวรลำก็จะมีผลไม้หลากหลายชนิดค่ะ เช่นฝรั่งกล้วยหอมทอง กล้วยหอมเขียว กล้วยน้ำว้า มี แก้วมังกรค่ะ แล้วก็มะพร้าว คือมีทุกอย่างค่ะ มีทั้งกระเจียวเพชรน้ำผึ้ง คือ เราได้มาดูงานนี้ถือว่าถือถือว่า เรามีโอกาสที่เราจะไปสร้างอาชีพค่ะ เพื่อที่จะมีรายได้ให้กับ ครอบครัวของเรา คือเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
ร้านน้ำอันนี้ก็มีบักไข่ผำบอกครับเพื่อเอิ้นว่าอีหยังเกาะ
แมนแมนแมนไข่ผำ
โอ้มัน
ไข่ผำจ้ะ
เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติใช่ไหมครับ
ใช่ มันจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ คือไข่ผำนี่เพิ่นว่ามันจะเกิดตรงที่น้ำสะอาด
อืม อ๋อน้ำสะอาด
ใช่